สวัสดีค่ะ น้องฟ้า Autolifttech นะคะ วันนี้น้องฟ้าจะมาพารู้จักรถเบนซ์ GLC นะคะ วันนี้เราจะมา รีวิวฝาท้ายไฟฟ้านะคะ ของเราเป็นรุ่นเฉพาะตัวเบนซ์เลยนะคะ วันนี้จะพารีวิวการใช้งานการเปิดปิดใช้งานนะคะ เราจะพาเข้าไปดูด้านในของคนขับค่ะ ผู้โดยสาร ถ้าผู้โดยสารเข้าใช้งานการเปิดปิด เราเปิดด้านขวามือนะคะ นี่นะคะ จะเปิดเป็นแบบนี้เลย เพื่อนๆคนไหนหรือพี่ๆคนไหนสนใจ มีระบบฝาท้ายเราจะเปิดปิดด้านท้ายได้เลยนะคะ กด พี่ๆหรือเพื่อนๆสามารถเปิดตรงมือได้นะคะหนึ่งครั้ง นี่ค่ะ smooth มากเลย smooth มากในการ safe นะคะ นี่นะคะ ไม่เจ็บเลยค่ะเบาเบามากเลยนะคะ แล้วเราจะมาทดสอบการเปิดปิดทางรีโมทเฉพาะตัวของรถเบนซ์เลยนะคะ นี่นะคะ ใช้เฉพาะรุ่นเบนซ์ได้เลยนะคะ มีรุ่นเฉพาะฝาท้ายไฟฟ้าเบนซ์ GLC นะคะ โอเคค่ะ อ่า น้องฟ้าฝากผลงานน้องฟ้าด้วยนะคะ นี่คือผลงานครั้งแรกของน้องฟ้ารีวิวอะไรผิดพลาดไปน้องฟ้าต้องขออภัยด้วยนะคะ วันนี้น้องฟ้าขอฝากผลงานชิ้นเล็ก ๆ ของน้องฟ้าละกันนะคะอ่าเพื่อนๆคนไหนหรือพี่ๆคนไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดตามแฟนเพจ Autolifttech ได้นะคะ หรือติดต่อเซลล์ของ Autolifttech ได้ทุกคน บูม ฟ้า น้องอุ๋ม พี่แจ็คนะคะ หรือพี่ตั้มอะค่ะ ฝ่ายหัวหน้าฝ่ายขายเราเองนะคะ วันนี้น้องฟ้าฝากผลงาน ฝากติดตามแฟนเพจเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ